สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube อยู่ที่โรงแรม New Hotel ครับ หน้าสถานีรถไฟสุรินทร์นะครับ ชื่อใหม่แต่ก็เป็นโรงแรมเก่านะฮะ ก็นี่ห้องน้ำครับ คงมีการดัดแปลงจากเดิมที่เป็นนั่งยองๆครับ แล้วก็ทำใหม่ แต่ก็ทำมานานนะครับ เป็นโรงแรมเก่า ข้อดีคือใกล้สถานีรถไฟนะครับ มีแอร์ มี Wi-Fi อันนี้ 350 บาทครับ มีสายฉีดนะฮะ ผ้าเช็ดตัวนะฮะ แล้วก็โต๊ะก็โต๊ะรุ่นเก่า <laughs> โทรศัพท์นี่ โทรศัพท์เก่ามากนะฮะ แล้วก็นี่ก็เตียงครับ มีแอร์ มีทีวีรุ่นเก่า แต่ว่าติดกล่อง PSI นะฮะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นสถานี ตรงเขาเรียกวงเวียนช้างนะฮะ ของสุรินทร์ นี่ก็เตียงครับ ก็เตียงรุ่นเก่าทุกอย่างเป็นของเก่าหมดนะฮะ 350 บาท ก็ถือว่าเหมาะกับอย่างผมนะครับ <laughs> เนี่ยแล้วก็ลิฟต์เนี่ยจะมีสองตึกนะ ตึกเก่านั้นจะไม่มีลิฟต์ ตึกที่มีลิฟต์เนี่ย ลิฟต์จะเป็นลิฟต์แบบเก่า คือเป็นแบบฝาเปิดนะครับ ไม่มีตัวฝาลิฟต์จะไม่ได้ขึ้นกับตัวลิฟต์นะครับ พอขึ้นไปเราจะเห็นผนังเห็นกำแพง ก็จะงงๆหน่อย อันนี้มีแอร์เพิ่งติดใหม่ มี Wi-Fi ครับผม ก็สำหรับใครที่หาที่พักหน้าสถานีรถไฟสุรินทร์นะครับ มีน้ำให้มีสบู่ก้อน เราพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ